สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โอละพ่อ สาวแจ้งตำรวจ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรดงละคร ได้รับแจ้งเหตุจากหญิงถูกชิงทรัพย์ณร้านอาหารครัวลมโชย หมู่ที่ 12 ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จึงประสานอาสากู้ภัยไปยังที่เกิดเหตุ พบหญิงชื่อนางสาวชนิตา เย็นใจ อายุ 30 ปี ชาวตำบลบางสมบูรณ์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยบอกว่าเจ็บที่ขาขวาจึงนำส่งโรงพยาบาลนครนายก ด้านพันตำรวจเอกกสิน ธำรงศรีสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดงละคร ได้สั่งการให้ชุดสืบเร่งสืบหาตัวผู้ก่อเหตุ เนื่องจากนางสาวชนิตาได้บอกว่า ตอนเกิดเหตุทางมืดไม่เห็นป้ายทะเบียนและลักษณะรถ เมื่อชุดสืบสถานีตำรวจภูธรดงละครได้ไล่กล้องวงจรปิดตั้งแต่ที่ทำงานในตัวเมืองนครนายก จนถึงที่เกิดเหตุไม่พบใครขับขี่รถตามนางสาวชนิตาอย่างที่นางสาวชนิตาให้ปากคำ ประกอบกับแพทย์โรงพยาบาลนครนายกระบุว่าผลตรวจนางสาวชนิตาปกติ จึงทำให้เกิดข้อสงสัยจึงได้รับตัวนางสาวชนิตามาสอบปากคำ จนกระทั่งยอมรับว่ากุเรื่องแต่งเรื่องว่ามีคนมาวิ่งราวทรัพย์ และได้เงินไปจำนวน 40,000 บาท เนื่องจากเป็นหนี้และต้องนำเงินไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ภายในวันที่ 14 หรือ 15 ตุลาคม แต่เนื่องจากตนเองไม่มีเงินไปจ่าย จึงกุเรื่องขึ้นเพื่อที่จะได้อ้างกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าถูกวิ่งราวทรัพย์ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณครับ